ไม่เคยจะเข้าใจ ว่าทำไมต้องยอมรับมัน
อายุก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมล็อกกี้นะครับวันนี้ผมจะมาเปิดกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่าติดป้ายเสื้อ แค่นี้ ก็สำหรับคลิปนี้ถุยก็ กดเข้าไปวิดีโอก็กิจกรรมง่ายๆเมื่อคุณดูโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Let's Play ใช่ไหมก็สมมติว่าผมดูไปแล้วใช่ไหม ก็รอแป๊บ อ่า กดดูก็จะเจอคอมเมนต์ อ่าก็สร้าง ต่อไปก็เพิ่มที่คอมเมนต์หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากก็พิมพ์คำว่าเมน หนึ่ง หรือ เมื่อคุณเม้นหนึ่งใช่ไหมทดสอบให้ดูเลยดีกว่า เม้นหนึ่งแล้วก็กด แต่ผมไม่กดนะ หลังจากนั้นก็ เมื่อคุณกดเม้นหนึ่งไปแล้วใช่ไหมมันก็จะปรากฏขึ้นหลังจากนั้นผมก็จะเอารายชื่อของคนที่เม้นหนึ่งเม้นสองแล้วก็เม้นสามหลังจากนั้นก็จะมาถึงกิจกรรมหลักของเราในวันนี้ ก็ในอ่า โปรเจกต์นี้ครับอืม Let's Play ก็เห็นไหม คุณบางคนอาจจะสงสัยว่าพวกป้ายนี้มึงเอามาได้จากไหนก็กูไปยืมรัฐบาลมาหลังจากนั้นก็บอกว่าแล้วผมจะ จ่ายดอกตามหลัง <laughs> ก็ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นการ ยืมงบจากรัฐบาลก็แล้วกันพูดง่ายๆเพราะว่ากูไม่มีกูไม่มีงบพอสำหรับการสร้างไอ้พวกนี้หรอก แล้วก็เห็นไหมจะมีคำว่า Minecraft อี พี Minecraft Pe อี พี หนึ่ง Minecraft Pe อี พี สอง ไปถึง Minecraft Pe อี พี สาม แล้วก็ ตรงนี้ด้านข้างมันก็จะมีคำว่า ซี เอ็ม หนึ่ง แล้วก็ ซี เอ็ม สอง แล้วก็ ซี เอ็ม สาม ก็เป็นคำย่อจากคำว่าคอมเมนต์เมื่อคอมคนคนที่คอมเมนต์คำว่า เมนต์หนึ่งใช่ไหมก็จะ มาติดรายชื่อ ป้ายชื่อแบบนี้ รายชื่อเฮียอะไรก็ขอไปก็พูดติดติดขัดขัดก็เพิ่งสอบเสร็จ ละมั้ง ก็เกือบจะสอบแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่ด้วยเออหลังจากนั้น ถ้าสมมติคนที่ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ยกตัวอย่างว่าเป็นคนที่ชื่อว่าโปเกมอนเห็นไหมจะอยู่ในที่คอมเมนต์หนึ่งใน อี พี ที่หนึ่งของพวกเราก็สร้าง ก็แค่นี้แหละ นี่ก็นี่ก็เป็นการเปิดกิจกรรมใหม่ สำหรับซีรีส์ของ Let's Play ก็ช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย